กำปั้นแห่งCOBRAท่าทางใหม่เข้ามาแล้วครับน้องๆ ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูชาว Garena Free Fire ทุกคนเลยนะฮะ
Time to slice and dice.
สำหรับวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวนะฮะกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับในวันนี้นะฮะเข้าไปที่ Lucky Royale นะฮะตู้ Lucky นะ นี่ก็จะเป็น กิจกรรมหมุน 8 ทีนะครับ ก็จะมีทางด้านของ รางวัลใหญ่ 2 อย่างนะฮะทางด้านของนี่ ท่ากาวพันนะครับมีชื่อว่ากราวพันกำปั้นCOBRAนั่นเองนะฮะแล้วก็ชุด ที่ GM เอาไปย้อมสีเอามาขายนะครับน้องๆโอ้โห GM นี่ฮะชุดคล้ายๆทรงหรือว่ารูปแบบคล้ายๆกับชุดของทางด้านของกังฟูดากอนเลยนะ แต่ GM เอาไปย้อมนะฮะไปย้อมสีนะเห็นไหมแล้วก็มาขายนะครับสำหรับท่าทางนี้ก็นี่ประมาณนี้เลย โอเคครับกิจกรรมนี้ ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับกด2สิ่งที่เราไม่ต้องการออกนะครับแล้วก็สุ่มครั้งแรก19เพชรนะครับครั้งต่อไปก็เพิ่มตามจำนวนนะฮะ ทั้งหมดเลยก็จะตกอยู่ที่ประมาณของที่ใช้ทั้งหมดนะครับเพชรที่จะใช้ทั้งหมดในการสุ่มเอาของรางวัลทั้งหมดในตู้นะฮะ ใช้ทั้งหมด 2,562 เพชรนะครับผมน้องๆ 2,562 เพชรนะครับผม โอเคครับสำหรับลุงคงไม่เอานะเพราะว่าท่าทางไม่เท่ ลุงไม่ชอบท่าทางอะไม่เท่เลย เสื้อก็ย้อมสีนะครับผมแล้วก็ของรางวัลในตู้ลุงก็มีหมดแล้วนะฮะ ถือว่ากิจกรรมนี้ขอผ่านนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดู ของรางวัลฟรีกันดีกว่าสำหรับสายฟรีนะฮะสำหรับสายฟรีวันนี้นะฮะมีทางด้านของนี่เลยเข้ามาตรงนี้นะฮะล็อกอิน7วันนะครับน้องๆก็จะได้รับของทางด้านของชิ้นส่วนความทรงจำของทางด้านของสกายเลอร์นะฮะตัวละครใหม่นั่นเองนะฮะ แล้วก็ล็อกอินครบ3วันได้ทางด้านของ นี่นะครับผมเครื่องตรวจจับ7วันนะฮะแล้วก็ล็อกอินครบ5วันจะได้ทางด้านของร่มชูชีพซุปเปอร์สตาร์นะฮะ แล้วก็เมื่อน้องๆล็อกอินครบ7วันก็จะได้ทางด้านของเสื้อยืดซุปเปอร์สตาร์นะครับผมซ่อนเกาะด้วยนะฮะตัวนี้นะ กิจกรรมนี่ของฟรีสำหรับสายฟรีนะครับผม โอเคครับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม2อย่างเนาะกิจกรรมล็อกอินครบนะฮะแล้วก็ทางด้านของ กำปั้นCOBRAนะฮะกำปั้นCOBRAตรงนี้นะฮะน้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถไปจับไปจองกันได้นะครับผม อย่าลืมรับของฟรีกันด้วยนะครับน้องๆครับโอเคแล้วเจอกันนะครับผมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ